สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งช่องอ้ายแมนวนเกษตรครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมา ชมวิธีการปลูกอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ แฟนเพจ ใน Facebook นะครับ มาปลูกในสวนอ้ายแมนวนเกษตร ซึ่งวันนี้ก็จะมา บอกวิธีการปลูก อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบในวิธีรูปแบบของผมนะครับ ว่าผมใช้วิธีรูปแบบไหนก็ไปติดตามกันเลยครับ อ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ พันสุพรรณบุรีห้าสิบนี่เป็นอ้อยที่ คั้นน้ำนะครับ ซึ่งหลายๆท่าน ที่ชาวรักเกษตรน่าจะเข้าใจนะน่าจะรู้ว่าอ้อยพันธุ์นี้เป็นที่ต้องการต่อตลาดสำหรับ ผู้บริโภคที่บริโภคน้ำอ้อย ก็ถือรสชาติของเขาถือว่าหอมและก็หวาน ไม่แพ้สายพันธุ์อื่นนะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้ผมก็ อยากจะเอามาไว้ในสวนเพื่อ ได้ทำการขายใน ต่อๆไปนะครับ ซึ่งอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบเนี่ย ผมสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตหรือ เฟซบุ๊กนะครับจากเพื่อนๆสมาชิกชาวเกษตร ซึ่งก็ถือว่า ข้อละบาทนะครับเนี่ยขนาดนี้คือหนึ่งบาทต่อหนึ่งข้อ ก็ซื้อมา ในราคาประมาณร้อย ข้อนะครับ ก็ปลูกไปได้ละส่วนหนึ่งก็ ส่วนนี้ก็จะ มาสอนวิธี แนะนำวิธีการปลูกในรูปแบบของ ของผมนะครับ ซึ่งการขุดหลุมของผมนี่จะใช้การขุด ประมาณห้าสิบเซนกว้างห้าสิบ แล้วก็ลึกประมาณสามสิบเซนประมาณนี้เพราะว่าอ้อยไม่ได้ต้องการรากลึกเราก็ผสมปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกแล้วก็ ขี้แกบ แล้วก็ขี้หมูผสมเข้าไป ในอัตราส่วนที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเยอะมากครับเพราะว่า รากเขายังไม่แข็งแรงหรือเขายังไม่ออกรากนี่ถ้าใส่ปุ๋ยมาก อ้อยอาจจะตายก่อนเข็มตายก่อน ก็ต้องใช้ปุ๋ยบางๆผสมดินให้มัน จะให้มันเยอะมากในปุ๋ย ก็จะปลูก ในหลุมหนึ่งก็ผมจะใช้ประมาณห้า ห้าตานะครับห้าข้อ ก็ขุดหลุมประมาณนี้แหละครับ ก็ หลักการปลูกก็คือดูตามัน ตานี้ ช่วงที่มันจะเกิด ตานี้ แล้วก็ตานี้ ถ้าเป็นลักษณะนี้ ให้เรา นอนแบบนี้ลงนะครับอย่าไปคว่ำอย่างนี้มันจะขึ้นแค่ตาเดียวตานี้ก็จะไม่ขึ้น เราต้องนอนแบบนี้ ปักไว้อย่างนี้แหละ เอาไว้ใส่สักห้าข้อนะครับผมจะใช้ ส่วนตานี้มีแค่ตาเดียวเราจะวางแบบนี้ก็ได้หรือจะวางอย่างนี้ก็ได้ ครับ อันนี้ก็สองแล้ว อันนี้มีสอง สองตานะครับตานี้ แล้วก็ตานี้ เราก็วางนอนลง สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ผมซึ่งก่อนหน้านั้นผมได้เอา พันธุ์สายน้ำผึ้งมาปลูกแล้วแหละ อันนี้เขาเห็น ชาวบ้านหรือตลาดต้องการว่ามันหอมมันอร่อยก็เลยต้องหามาปลูกสักหน่อย เพื่ออนาคตภายภาคหน้าเราอาจจะได้มี สายพันธุ์ที่เขาต้องการ อันนี้ก็ มีตา ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็นอนลงนะครับ ครบห้า ข้อแล้วนะครับ เราก็ทำการเอาดินโรยนิดนึง ดินโรย ปิดข้อสักนิดหนึ่งแล้วก็จะเอาฟางคลุมนะครับ แล้วก็รอรดน้ำเป็นอันเสร็จพิธีต่อหลุมนี้ ปลูกง่ายๆครับไม่ถึง ห้านาทีซะด้วยซ้ำการปลูกอ้อย ต่อหลุมหนึ่ง ประมาณสามนาที ซึ่งก็ได้ให้ผลตอบแทนระยะยาวนะครับเพราะอ้อยไม่ได้ใช้ อ่าไม่ใช่ต้องปลูกทุกปีนะครับปลูกครั้งเดียวก็จบเลยตัดยิ่งตัดยิ่งแตกครับ อ้อย เป็นการลงทุนที่คุ้มที่สุดสำหรับ การลงทุนไม่ต้องลงทุนพร่ำเพรื่อเหมือน อ่า ภาคหน้าคือแตงโม ที่ผมปลูก ปลูกแล้วก็ต้องปลูกอีกข้าวเหมือนกันปลูกแล้วก็ต้องปลูกอีก เพราะฉะนั้นการปลูกพืชผสมผสานจะมีข้อดีหลากหลายรูปแบบก็คือลดความเสี่ยงในการ ล้นตลาดเราไม่มี ไม่มีพ่อค้าคนกลางมากดราคาเราจะขายเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็ นี่ก็จะเป็น ขั้นตอนสุดท้ายของการปลูกเสร็จแล้วนะครับจะ ให้ อ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับที่ทำการปลูกไปแล้วผมก็ทำการ ทำระบบน้ำหยดให้มันด้วยการใช้สายไมโคร และก็หัวน้ำหยดนะครับ ซึ่งต่อมาจากสาย พี อี ที่ต่อจากในสวนนะครับโดยที่เราไม่ต้องไป เสียเวลาในการรดน้ำให้กับอ้อยทุกวันนะครับเราก็ปล่อยมาครับ สาย พี อี มาเลยทั้งวันนะครับมันก็จะหยด ปรับได้ครับจะเอามากจะเอาน้อยเราปรับได้ตามใจชอบเลย สำหรับหัว น้ำหยดนะครับ ซึ่งหัวนี้ก็ ราคาถูกครับ ห่อหนึ่งยี่สิบตัวประมาณ ยี่สิบกว่าบาทนี่แหละครับซื้อมา ยี่สิบกว่าตัว ก็ใช้แล้วก็มีสามทาง ต่อจากสายไมโครมา ก็ถือว่าเราลดต้นทุนในการรดน้ำ อ้อยนะครับลงได้เยอะเลยก็ปล่อยให้มันชุ่มทั้งวัน ด้วยการรด รดด้วยระบบน้ำหยด เรามาดูกันครับว่า อีกสักสองเดือนข้างหน้าจะเป็นยังไง สำหรับ อ้อยที่ผมปลูก ในครั้งนี้ ในสวน ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับในช่องอ้ายแมนวนเกษตร จะเป็นพระคุณอย่างมากเพื่อให้ผมได้นำวิธีการทำเกษตรในรูปแบบของผมในสไตล์ของผมให้ทุกท่านได้ ชมในคลิปต่อๆไป ก็ขอขอบคุณครับอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ สวัสดีครับคลิปนี้